พี่น้องนิสัยเคยตัว หิวกลางคืนดีนะ มีอะไรเนี่ยคนอนะคะ เป็นโจ๊กนะคะ นะคะ ต้มน้ำร้อน นะคะต้มน้ำร้อนไว้แล้วพี่น้อง นี่เทโจ๊กใส่ถ้วยไว้รอเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนะคะนิสัยเสีย หิวกลางค่ำกลางคืนพี่น้อง น้ำกำลังเดือดเชาะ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 รอนะคะหิวคักหิวนี่กินข้าวแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่ายังไม่ได้กินข้าวดิพี่น้องกินแล้วนะคะแต่นิสัยบดีนะหิวเนี่ยมันจะอิ่มบ่เนี่ยนะเดี๋ยวเอาข้าวสวยใส่เห็นนิดนึงเนาะนะคะพอชงแล้วเดี๋ยวรอข้าวสวยใส่นะพี่น้อง ป๊าดนิสัยบดีเด้ยายปลาเนี่ยเนาะหิวกลางค่ำกลางคืนหิวเด้พี่น้องนี่หิวนะเนี่ย โอ้ยกี่ทุ่มกี่ยามแล้วกับโล น้ำเดือดแล้วค่ะเพื่อนๆใส่เลยกดลงไป ขึ้นอืดหรือยัง เดี๋ยวไปตอกไข่ใส่หน่อยนึง นะให้สมกับโจ๊กหน่อยสิ ให้ให้ร้อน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  พี่น้องใส่ขิง มีขิงสดอยู่ซอยขิงใส่พี่น้อง ไข่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วพี่น้องไปไปไปซุบๆพี่น้องเขาเรียกกล้องข้าวข้าวน้อยข้าวแม่พี่น้องดูเช้า กลัวบ่อิ่มเอาข้าวสวยใส่แหมพี่น้องเอ้ยอ่า มาเด้อมาเด้อกินโจ๊กกินโจ๊กผสมข้าวสวย ยามดึกพี่น้อง คุณตารับแล้ว <laughs> ยายปลาลูกหาของกินป๊าดโถวันนี้เป็นวันแรกนะที่ลูกหาของกินยามดึกพี่น้อง ผัดปลาถั่วตอนเย็นยังเหลืออยู่พี่น้องเอามากินกับ โจ๊กนะคงจะเข้ากันดียายปลาขอตัวกินข้าวกันเด้อพี่น้อง หิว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 รอบดึก